บอกรักคุณครูสิ รัก รักเพื่อนทำยังไง รักเพื่อน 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 อ้าว กอดเพื่อน เออ กอดอก ยิ้มสวย เออ นั่น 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 มีคนยังเล่นอีก แตะไหล่ จับแก้ม จับผม จับจมูก เอามือไปแตะไหล่เพื่อนที่อยู่ข้างหน้า อุ้ย เก่งมาก ยิ้มสวย ยกมือสองนิ้ว สองนิ้ว ยกมือขึ้น มือแตะที่เข่า พร้อมที่จะดื่มนมหรือยัง ใครอยากดื่มนมยกมือขึ้น เอามือลง